สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมา react เอ็ม วี เพลงของ NCT Dream ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าน้องอินจุนกลับมาแล้วค่ะทุกคน ในบทเพลงที่มีชื่อว่า Rain in Heaven ฝนตกบนสวรรค์นะคะทุกคน และที่สำคัญ เอ็ม วี นี้ถ่ายที่ประเทศไทยค่ะ ตอนเห็น teaser ใช่ปะมั่นใจว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Dream เส้นน่ะ น่าจะเป็น feel นี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค มีเรื่องเล่าจากตึกร้างที่องครักษ์ในกองถ่าย เอ็ม วี ของ NCT Dream สายตรงจากน้องมาร์คของพี่แจ๊ค คืออยากรู้ว่าใครเป็นคนหาโลนะคะ แต่ว่ามันก็คงสวยจริงๆมั้ง ก็เดี๋ยวไปดูว่า เอ็ม วี จะมีผีหรือไม่ แต่ว่าถ้าเป็น เอ็ม วี ที่มีผีดังทุกเพลงนะคะ นี่ระวังอย่างนี้เลยระวังอย่างนี้ เฮ้ย ถูกต้องถูกต้องหุย
ขนแบบ ไม่เหมือนกันนะมันก็สวรรค์แหละ
เหมือนเหมือนกันไปแบบดูดีกว่าจ้ะ ไปจ้ะ
ไป นี่ประเทศไทยเหรอ
ประเทศไทย
อุ้ย
น้องมาร์ค
อุ้ยชอบโทนสีแบบนี้มากเลยอ่ะสีสวยอ่ะ
หูย น้องมาร์คหล่อมากเลยน้องมาร์คอายุยี่สิบห้าปีนะคะ ของแรง
อุ้ยสวยนะเมื่อกี้
นี่ เจโนลีเจโนลี เฮ้ย ต้นใสเนาะ
อุ้ย อุ้ย เหมือนเทพบุตรแบบ
เฮ้ย คือน้องอินจุนมาไทยด้วยจริงปะ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องนี้
อุ้ยแต่สวยนะฉากดี
Rain Heaven
มันละมุนไปไหนหมดอุ้ย อุ้ยดี
หุย เรื่องนี้น้องเลอหล่อมากเลยอะ
โอ
นี่
้ โอ้ จะชอบของน้องมาสีท้องฟ้าเออ
แสงสวยมากเลยอะ หุย
อุ้ย
โอ้โห อยากกางร่มให้
สองคน
อยากกางร่มให้ลูก
โอ้เสยผม ต่อยกันเหรอโอ้ลูกอย่าต่อยกัน
ใครกับใคร อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไม่ได้นะคะ
อืม
ป่าไทยแท้
อุ้ยแต่ฉากนี้สวย
จริง ถึงมันแบบดูเหมือน
เออ
หลังคาวัดก็ตาม
อืม
ที่ยังสร้างไม่เสร็จ น้องอินจุนคิดถึงอ่ะ
อืม อุ้ยสวยนะ ว่าไป
น้องอินจุน
ไม่ดีนะดีอ่ะ ว่าเหมือนเทพ เทพนิยาย โอ้
ดีอ่ะ
ผีเสื้อ
ตายจากคอ คิดถึงน้องอินจุนอ่ะ เฮ้ยโอ้โห
<laughs> นี่คือ
จะจะฟินแล้วนะเมื่อกี้
คือเขาทำอะไรกันโอ
แต่จริงมันไม่ใช่เนาะ
้ อุ้ยสวยชอบชอบ อุ้ยแบบ สีโทนสีไฟคน ส่งหมดอะ อ้าวคือเขาสุมหัวเหรอ อุ้ยไปกล้องกัน โอ้ยไปไหนมิติไหนเนี่ยไปโผล่มิติไหนเหรอ
โหที่ราชมังเหมือนดิมเส้น เอ็มวีสวยมากเลยอะ
เออ
คือตึกนี้ใช่ที่ไทยไหมไม่ใช่ปะ มันคือตึกเดียวกันปะวะ
พี่คิดว่าใช่นะข้างในเนี่ย โอ้ชอบฉากมาเอ้ยของเป๊เจโน่
อุ้ย
คิดว่ามาร์คตอนแรก อุ้ยดีมาก
หนูยังมีน้ำตาแม่ก็จะมีน้ำตา
อุ้ย พี่แต่มาร์ค ฉันชอบมาร์คอะจริงๆเนี่ย
ของแรงนะมากเออนี่ น้องมายี่สิบห้าปีอะ
โอ้
สาธุ
โอ้โห
ทุกคนมันแบบดีมากเต้นตันใจเนาะจะร้องไห้แบบ ตอนเห็นหน้าน้องอินจุนอะ คิดถึงน้องอินจุนมากเลย Welcome back อีกครั้งค่ะน้องอินจุน กลับมานะคะกลับมากลับมา เอ็ม วี สวยมาก
จริง
เอ็ม วี สวยมากจริงๆ แบบว่าเราแต่ไม่เห็นผีนะ <laughs> คือมีใครเห็นอะไรไหมใน เอ็ม วี มีใครเห็นอะไรหรือเปล่าคะ
ชอบฉากของมาร์คบนแบบท้องฟ้า
บนไอ้นี่ปะ
เออที่มันจะเออหลังคา
หลังคาวัดอะ เออ feel หลังคาวัดที่สร้างไม่เสร็จอะแบบหมดงบอะนี่มาเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะ
อืม
แต่ว่าก็ฝนไม่ตกตอนที่น้องดิมอยู่ไทยเนาะไม่ฝนตกที่อื่นแต่ไม่ตกที่ราชมังที่เดียวค่ะเอ
เออศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะ
อ มันอย่างนี้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งทอง เอ็มวี
<laughs>
นี้แบบ คือสวยมากแล้วเราก็ภูมิใจอะเนาะที่มันเป็น
อืม
เอ็ม วี ที่ถ่ายที่เมืองไทยอะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเซเว่นดรีมดีที่สุดการที่มีน้องดรีมเจ็ดคนก็คือมันเลิศที่สุดแล้ว เอ็ม วี สวยอะ สวยแบบทุกซีนอะที่พี่บอกก็คือซีนแบบ ที่ถ่ายกับท้องฟ้าเนาะที่เป็นแบบหลังคานะนะคือสวยจริงแบบแสงสวยในตึกอะก็สวยอยู่นะ
อืม อืม ใช่ข้างในก็สวย
แล้วก็เป็นซีนแบบป่าช้าปะไม่ใช่ป่าช้า อย่าพูดอะไรให้มันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ป่าช้าซีนในป่าในดงอะไรอย่างนั้นน่ะ
เออมัน
ต่อให้มันจะเป็นแบบหญ้าคาหญ้าอะไรแบบเต็มไปหมดแต่ว่ามันอยู่กับน้องดรีมแล้วมันแบบดีอ่ะ
เทพนิยายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถูก มันก็เลยดูเหมือนสวรรค์จริง ทั้งที่สวรรค์ไหม ตอนนั้นน้องดรีมมาหกคน
อืม
ตอนที่มาคอนอะน้องอินจุนมาถ่ายที่ไทยด้วยไหม มันมีซีนที่น้องอินจุนอยู่ในป่าเหมือนกันนะแต่ว่าป่านั้นนะคือป่าที่ไทยหรือว่าเป็นป่าที่เกาหลีอะ
ก็ใช่ไง อ๋อ
คือสงสัย คือชอบมากเลยป่าป่า
อ๋อ
ดีมาก สวยมาก ไม่หลอนอย่างที่เราคิดนะคะ
เออ
คือเส้นไทยนั่งท่านี้แบบนั่งเฉยๆไม่ได้นะ นั่งเหมือน
เรียก เรียกคือไม่หันแล้วนะคือแบบว่า
ถูกต้อง คือผมยาวเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมจริงๆ
อย่างนี้เลย
<laughs> ภูมิใจค่ะ ในตัวลูกๆ เรื่องความหล่อไม่ต้องพูดเนาะ ทุกคนหล่อหมด เฮ้ย แต่ว่าน้องเลิกอะน้องเลิกหล่อแบบ
ทุกอืมหล่อหล่อแบบ หล่อไปอะไรแบบหล่อ
อืมหล่อแบบเนี้ยเข้าใจปะพูดไม่ออกเหมือนกันพูดไม่ไม่รู้จะอธิบายว่าอะไรแต่มันหล่อแบบพุ่งออกไปพุ่งเออหล่อพุ่งหล่อพุ่งน้องมาร์กอะ
แบบแบบ หล่อพุ่งเหรอ ไม่ต้องมาคือสับชั้นเอ็ม
น้องมาร์ค
วี
น้องมาร์คในวัยยี่สิบห้าปี ตอนนี้น้องมาร์คอายุยี่สิบห้าปีนะคะ งงมาก
อื
เป็นไปได้ไง
ม
ไม่น่าเชื่อเลย
แล้วลูกแล้วลูกแกเป็นไง
คือพยายามจะไม่พูดอะไร
<laughs> เติบโต
ก็เติบโต เติบโตมาอย่างดีค่ะ เติบโตมาโดยแม่บ้านสลับอาหารเสริมเป็นเวย์หรืออะไรไม่รู้
เออ ตัวใหญ่
คือโตไวเนาะ <laughs> คือโตไวเกิน น้องยี่ซองอีก น้องยี่ซองก็โต
เออ
คือโตไวเกินเสยผมนะโอ้ยปาร์ตเจโน่หัวเปียกอะ
เออ
เลยโอ้ยซีนนั้นซีน fighting
เออแบบ
fighting โนมิน คือแบบ
หัวชน
อีแม่จะช็อก คือจะจะนับเป็น moment ก็ยังยังไงอยู่ <laughs> ว่ามันจะเป็น moment ยังไง คู่รักนักมวย คือจะโยงให้ได้จะโยงให้ได้
มันรักนักสู้เหรอ
ดูแล้วอุ้ยยิ่งกว่าคู่รักนักมวยมรักนักสู้ว่าสันเอาเป็นว่าฝากทุกคนนะคะ ไปดู เอ็ม วี น้องดรีมกันเยอะๆนะคะ เอ็ม วี ดีจริงๆและ เอ็ม วี ถ่ายที่ประเทศไทยค่ะพูดอีกครั้ง
สวยขึ้นมาทันที
สวยสวยสวยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องลูกสาวคุณโอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เร็วนี้ เร็วๆ แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ค่ะ บ๊ายบาย
변해가는 계절들을 막아줄 거란 그런 말로 너를 붙잡을 순 없지만 많은 계절을 마주칠 너에게.